หน้าหาดป่าตองมื้อนี้คนหลายหลายพี่น้อง ริมทะเล เวลาประมาณห้าโมงกว่าสี่โมงกว่าห้าโมงกว่า คนมานั่งเล่นริมทะเลหาดป่าตองพี่น้อง ภาพวิว คนหลายหลาย วันคริสต์มาสเนาะ คนก็เลยหลาย หน้าหาดเต็มสุดยาวไปเลยหน้าหาดป่าตอง ทั้งเด็กเล็กเด็กน้อยทั้งนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ชมภาพชมวิวไปพี่น้อง คนมาเที่ยวหลายๆซะละเมืองป่าตอง หาดหน้าหาดป่าตองเนาะ วันคริสต์มาสคนมากมายก่ายกองนักท่องเที่ยวล้นหลาม อลังการพี่น้อง หาดป่าตองภูเก็ต Thailand เนาะพี่น้องเนาะ ปีพศสองพันยี่สิบสามเดือนธันวาเนาะ เดือนธันวาปีพศสองพันยี่สิบสาม รู้สึกว่านักท่องเที่ยวหลายคนหลาย หนาหูหนาตาพี่น้อง อากาศก็ดีพี่น้องเทิงร้อนเทิงอ้าว ฝนก็ตก ฝนก็ตกร้อนก็ร้อน อ้าวก็อ้าว สาวกาฬสินธุ์มานั่งกินขนมจีนพี่น้อง ซื้อขนมจีนจากซอยบางลาได้แล้วก็เลย มานั่งอยู่เก้าอี้เขาเจ้าสิขายดื่มก็เลยนั่งเก้าอี้กินขนมจีน เนี่ยพี่น้องเก้าอี้นั่งก็ได้ ก็ประมาณนี้ล่ะ เก้าอี้นั่งเนาะ ข้างหลัง ข้างหลังขึ้นไปพุ่นไปถนนบางลา นั่งกินขนมจีนขี้คร้านหิ้วไปฮอดบ้าน <laughs> ก็เลยแวะมานั่งกินก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ มายามใดคนก็หลายคือเก่า เพราะว่ามันเป็นหาดทะเลที่สวยงามเนาะ ผู้ใดก็มักเมืองป่าตองเมืองภูเก็ต ผู้ใดมาเที่ยวก็มักมาแล้วมาอีก เล่นน้ำ น้ำทะเลก็น่าเล่นพี่น้อง สะอาดสะอ้าน น้ำทะเลก็สวย
Is a boy painting by him little him so happy.
ชายหาดก็สวย คนก็หลาย นักท่องเที่ยวก็ หลาย
Paint tattoo paint
สาวกาฬสินธุ์ก็มาซุปีพี่น้อง
boy over there.
<laughs> มาเที่ยวเมืองป่าตองเนาะ มาทุกปีเนาะ
You see over there the water horse
บ่เบื่อพี่น้อง
from Arab I think.
มาปีใดก็บ่เบื่อ
Him so happy by little.
มัก มักความสวยงาม ชอบทะเล ชอบภูเขา เมืองป่าตองมันก็สมบูรณ์แบบพี่น้อง มีทั้งทะเล มีทั้งภูเขาเนาะ เป็นอิหยังที่ว่า Amazing น่ะนะพี่น้อง คำว่า Amazing เนาะ